บราโว
เอามึงคนไทยมึงคนไทย
จะว่าไปว่ายังผมก็ไม่รู้ดอกผมเห็นเขาบอกเขาเลยว่าน้ำเขาไปเลย
What?
Mas very important 3 points. Let's go, KHONKAEN.
บราโว
เอามึงคนไทยมึงคนไทย
จะว่าไปว่ายังผมก็ไม่รู้ดอกผมเห็นเขาบอกเขาเลยว่าน้ำเขาไปเลย
คือพนันกันไว้ใช่ไหมถ้าคอโรโดยิงได้แม็กต้องวิดพื้น
อาบน้ำ ไม่ต้องอาบน้ำเดี๋ยวขึ้นเตียงเลยนะ
เกลื่อนเหรอครับเกลื่อนเหรอ
ไม่ใช่เกลื่อนดูดิ ปุ่มบนี่ผมไอ้ฝังเหล็กไหลเหล็กไหลปูดขึ้นมา
แล้วคุณนอนดิ้นทำไมครับตรงนั้นคนโดนอะไร
โดนศอกครับผม
บอกอ้ายได้บ่ว่าเจ็บหม่องใด เขาเฮ็ด ให้เจ็บหม่องใด เป็นหยัง
โอเคครับผมเห็นใน replay อยู่โอ้
replay กาวใช่ไหมครับ
ทุย อันนี้รอยนะครับติดปัตเตอร์ถ้อยเสียดาย
เอ้ยไม่ใช่ถ้อยเสียดาดครับผมด่าถ้อยเสียครับ ไปดันโลมาผมไปดันโลมา
ตอแหล